สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แฟนคลับแฟนช่องน้องเบลพารวยรัตมณี channel และเฮฮาพารวยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมสำหรับมื้อนี้นะคะ เป็นวันที่ 1 กันยายน 2565 แล้วนะคะ น้องเบลได้ยังได้มีตัวเลขจากเซียนอัสนีมาฝากเด้อค่ะคุณผู้ชม เป็นสุดท้ายท้ายสุดของงวดนี้แล้วค่ะ คลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วเนาะก่อนจะเข้าห้องสอบ หรือว่าก่อนที่หวยจะออกนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เพิ่นได้มาฝากคือเลขลับมีที่มานะคะ3ตัวเม็ดเดียวค่ะ เสียดายค่ะถ้ามันแมนเนาะถ้าบ่ลงก็ได้เนาะค่ะคุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งว่าเลขหลายเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันก็มีหางเดียวเม็ดเดียวเองให้คุณผู้ชมนำไปพิจารณาเบิ่งเอาเนาะว่ามักกะจัดคัดกะพานเพราะว่าอาจารย์เพิ่นเห็นวางงวดก่อนมันเขาเพิ่นก็เลยได้นำมาฝากค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะน้องเบลได้บันทึกเทปบันทึกเสียงอาจารย์ไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วด้วยค่ะเพราะว่าตอนกลางคืนน่ะก็เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วมันดึกมากค่ะคุณผู้ชมคือน้องเบลเฮ็ดคลิปบ่ทันค่ะมันเยอะมากแล้วก็งานยุ่งหลายก็เลยขออนุญาตมาลงในวันหวยออกคือวันที่1นี่ก็คิดว่าน่าจะพ่อซื้อได้อยู่เนาะค่ะน่าจะบ่ตรงเลขดังเนาะเดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงจากเซียนอัสนีพร้อมๆกันเลยค่ะว่างวดนี้เลขลับมีที่มาจะได้ตัวไหนนะคะแต่ก่อนอื่นเข้ามาแล้วนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้น้องเบลด้วยนะคะฮัลโหลค่ะเซียนอัสนีสวัสดีจ้า
ครับน้องเบลอ่ะ
แม่นจ้า
น้องเบลพารวย
<laughs> ดึกดื่น
มานอนครับ
บ่ทันค่ะบ่ทันก็เลยขออนุญาตดึกๆนี่ละค่ะเยอะมากงานเยอะไหมค่ะ
เออบ่ท่านกันลงไงเนาะน้องเบล
ลงว่าจะลงพรุ่งนี้แต่เช้าเลยไหมค่ะ
หมอ
จ้าเดี๋ยวอัดเสียงไว้เนาะ
ครับ
จ้ามือนี้เซียนอัสนีว่ามีอะไรมาฝากก็ค่ะมือนี้
เด็กมีหมองมาเม็ดเดียวหางเดียว
<laughs> เลยมีหมองมา
แม่งจะเป็นคลิปที่3เลยเนาะ
เลขมีที่มาเม็ดเดียวบ่ค่ะ
ครับ
งวดก้อนเข่าบ่ค่ะงวดก้อนอันนี้
อย่างพี่น้อง FC ให้หมดก้อนเขาอยู่ครับคุณไงมากน้องเบล
อืม
ก้อนไหนอยู่ปึงไหนมาก
จ้า
ไปเห็นไว้มาฝาก
ค่ะ
แฟนคลับช่องน้องเบลว่า
กิน
เพิ่นสิได้มีเงินซื้อยงซื้อยาเสี้ยนเนี่ยเนาะ
จ้ากินข้าวแลงไปค่ะเซียน
ครับกินแล้วครับปนกบหน่อย
พาดได้แต่แนวกินแซ่บๆมื้อนั้นก็ว่าหมกปลาซิวมื้อนี้ก็ป่นกบ
แม่นปนกบหน่อยนะ
จ้าแซ่บ
กบน้อยกบน้อยแซ่บ
ฝนตกบ่ค่ะฝนตกบ่ตอนนี้
เจ้าปีนี้ ว่าครับฮ้อน
อืม
บ้านน้องเบลตกบ่บ้านแดง
โอ้ยตกแบบกระปิดกระปอยตกจังไดบุค่ะแล้วก็ลมแห้งอยู่ซื่อบัดนี้ก็หยุดไปเฉยเลย บ่ตกอีกเลย
แต่ว่าพายุไปทางอื่นแล้วหั่นแถวบ้านเฮาที่หนาวแล้วสักหน่อย
จ้า <laughs>
ฟังชัดเจนบ่เนี่ย
เสียงชัดเจนดีอยู่ค่ะเสียงชัดเจนดี
ครับ ลูกเสียงเท่าเฒ่าเนาะแต่เสี้ยนอายุ32 33นึง
โอ้ยเสียงยังหนุ่มอยู่ตอนนี้แต่ว่าเสียงอาจจะไปไกลแล้วมันบ่
เสียงเท่าเฒ่าคนว่าคนเอิ้นพ่อใหญ่ไหม โอ้ยตายแล้ว
<laughs>
น้องเบลอายุหลายพอเด้อ FC เด้อ
โอ้แม่นแม่นค่ะน้องเบลนี่เฒ่าแล้วเด้อ FC ค่ะ
น้องเบลเฒ่าแล้วน้องเบล35แล้วห้ามตีตัวเลขกลับหลัง53เอาอริชานอนละหมอ
<laughs> นอนแล้วจ้านอนแล้ว
เอาบอก FC ทั้ง ช่องของน้องเบลหาปากกากระดาษจดบัตร
จ้าเอา FC พร้อมนะคะพร้อมจดไปพร้อมกันนะคะเม็ดเดียวเลขมีที่มานะคะ
น้องเบล
นำมาฝากงวดแรกเนาะ
ครับเอาฝากงวดแรกงวดแรก
ค่ะ
อาจจะปังปังเต็มเต็ม3ตัวตรงๆรถมา
จ้า
นี่พอด่างหลอกซื้อง่ายหาซื้อง่ายเขียนแล้ว อ้าวงวดมัน ประจำวันที่16
วันที่1ค่ะวันที่1
เฮ้ยวันที่1เนาะ จำมือผิด
<laughs> วันที่ 1
วันที่ 1 กันยายน2565เนาะ
จ้า
เลขที่ออก295
295
ครับเม็ดเดียวหางเดียว
สองตัวมีบ่จ้า
ของโถมีแม่น้องเบลให้ FC น้องเบลตัดเล่นเอารถ
ตัดเลนเอาในนี้ละค่ะคุณผู้ชมก็จะได้แค่3หาง29 25 95นะคะ
เดี๋ยวให้คนตัดออกตัดให้คนที่หลายคน
เลข ค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะเพราะว่าอาจารย์มันกันนำมาเห็นมันเข่าก็อยากมาแบ่งปันเนาะค่ะเพื่อมันแมนอีก
แหนตัว
จ้า
3 บาท 5 บาทครับ ลงทุนกลุ่มนี้หรอกเนาะ
จ้าแมนอยู่ถ้าว่าบ่ลงงวดนี้เพิ่นเลขเข้ามาแล้วงวดหน้าบ่ลงเพิ่นก็จะว่าให้เนาะว่างวดก่อนเป็นหยังคือบ่มาลงแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับแมนดูครับ
จ้า
ลงเลยชุดแรกเอ้ยงวดแรกนี่ละเพราะว่าเห็นมาโอ้มันเข่าอีตัวนี้3
จ้า
ตัว
อืม
3 ตัวแตก3 ตัวตรง เลยมาฝากน้องเบลมันก็น่าวันนี้กันเลย
ค่ะ เอาได้แล้วเด้อค่ะคุณผู้ชมเม็ดเดียวนะคะ เลขมีที่มาจากเซียนอัศนีนะคะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ เพราะว่าก็จะได้ลงมืออื่นเศร้าบุญละค่ะ แบบเร่งด่วนเลยเพราะว่ามือนี้ก็ดึกดื่นคักแล้วก็รบกวนเซียนเพิ่นคือกัน
ครับแล้วแต่น้องเบลสะดวกลงกันไหนกันลงไหนวัดกับสื่อท่านน้องเบลลงรถตีสี่ตีห้าอะไร
จ้า บอ จ้า <laughs> จ้าประมาณนั้นละ
กบเกียดก็ที่ห้องครับเนาะ
แม่นค่ะตอนนี้ เสียง
ยังระผมเพ่งแก่เลยน้องเบลกบเกียด
จ้า
เอาขอฝากเนี่ยฝากยา
จ้า
สมุนไพรเนี่ยตาฝ้าตาม่วงผู้ใดเป็นต้อกระจกต้อหิน วุ้นในตาตาบ่เห็นหกตาบ่แจ่มบ่แจ้งบ่ใส มานี่ กินยาสมุนไพรตัวนี้ก็ ที่ดีขึ้นนะ ยาตัวนี้กระปุกเดียวรักษาครอบคลุมจักรวาลทั้งความดันเบาหวานโรคเกาต์ ปลายประสาทอักเสบชามือชาเท้า กระดูกทับเส้น กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับกินข้าวไม่อร่อยนั่นแหละ เพิ่นอยู่ว่าเข้าใจภาษาอีสานเขาต้องแปลภาษาลำเนาะ แล้วก็ สำหรับสุภาพบุรุษที่นกเขาบ่ขัน เฮ็ดแต่เวียกงานบ่เฮ็ด ตายคาอกนี่ก็ตกน้ำตายพี่น้อง
<laughs>
มียา เสริมสมรรถภาพทางเพศชาย ครับราคาบ่แพงบ่ถูกก็พอใช้ได้พี่น้องแล้วก็บำรุงต่อมลูกหมากพร้อม เพื่อบ่ให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก กินดีใช้ดีนะครับใช้ดีก็บอกต่อนะพี่น้อง ขอให้รวยๆเฮงๆทุกคนปังๆตามตัวแตกวันนี้
จ้า เฮงเฮงปังปังแตกสามตัวสองตัวคือจังพันๆมาเลยเด้อค่ะอาจารย์
ครับสาธุขอให้เขาจะคลิปก็ได้หรอกเนาะ
<laughs> จ้าเอาเลขซองหรือว่าเลขหยังก็ได้ขอให้เขาเนาะค่ะอาจารย์
ครับ
ปกติคนกับเลขซองนี่ถูกทุกงวดอยู่แล้วเด้ค่ะซอง90,000นี่ตั้งแต่ให้มานี่บ่พลาดเลย แม่นหยัง
โอ้ยตาย
แม่นหยังค่ะ
หัวโปกหัวมง
<laughs> นั่นเลขเขาแล้วเลขเขาแล้วค่ะอาจารย์เลขเขาแล้ว
ขอโทษ แม่เรียกเขาหัวมงหัวมงขวา
จ้า <laughs> เอาบ่รบกวนเซียนเพิ่นแล้วค่ะให้เพิ่นพักผ่อนตอนนี้จะ4 ทุ่มแล้วอู้น้องเวลนี้ทำงานแบบ
อันนี้ก็ตอบไล่ให้กันนะน้องเวล
ดึกดื่น จ้า
บ่ได้นอนดอก6 ทุ่มเที่ยงคืนมาแล้วพี่ได้รับ อ้าวขอให้ ครอบครัวสุขภาพน้องเบลทั้ง น้องอลิชาทั้งพ่อเฮฮาแม่รัตมณี ขอให้โชคโชคมันมันขอให้ ร่ำรวยหมดสุโขสุคนนะครับเด้อ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
คืนนี้ ครับคืนนี้ก็ขออำลาวะราตรีสวัสดิ์กุดไนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ อ้าวค่ะ คุณผู้ชมสรุปนะคะ ตัวเลขท้ายคลิปนี้นะคะ ของเซียนอัสนีเด้อค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเอามาฝากก็คือเลขมีที่มานะคะ เลขลับมีที่มาเม็ดเดียว 3 ตัวเม็ดเดียวคือ 295 นะคะ ก็จะตัดเลนก็จะได้ 29 25 95 ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเด้อค่ะ พิจารณาเอา งวดก่อนเพิ่นว่าเพิ่นเห็นมาว่าเข้าสามตัว เพิ่นก็เลยนำมาฝากเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็พิจารณาเบิ่งจ้า มักกะจัด ขัดกะผ่าน ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกๆ ท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้หรือว่าคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ